หนูกินกับชีสหมดแล้วค่ะ
หมดเย้าเหรอคะ
ค่ะ
ไหนมามายืนขึ้นดิยืนบนเก้าอี้ดิดูพุงหน่อยค่ะ ยืนบนเก้าอี้ค่ะ
แล้วก็มีปูค่ะ
อ่าถอยออกมาอ่ายืนขึ้นค่ะ
ไอติมา จริงดิ
ไหนแคนดี้มาดูพุงหน่อยค่ะ ไม่ไม่เอามาดูพุงแคนดี้ก่อน
ไอติจริงดิ
ไม่ชี้ทำการบ้านอยู่ลูก อ่ายืนขึ้นดูพุงหน่อยค่ะ โอ้โห โอ้โห ใหญ่จังเลย โอ้โห ใหญ่มากแล้วมือปิดสะดือด้วย โอ้โหเดี๋ยวดูสะดือดิ โอ้โห ใหญ่มาก
อะไรก็อย่างคนท้องอ่ะ
โอ้โห เบลเลอร์เลย กินอะไรมาคะวันนี้
มะม่วงค่ะ น้ำม่วงค่ะ
อร่อยไหมคะ
อะไร
มะม่วงสีอะไร
สีม่วงค่ะสีเหลือง
<laughs>
สีเหลือง
เออแต่ละแต่ละ
สีเหลือง
สีเหลืองเหรอ ซื้อมาจากที่ไหนอะ
อืม ดีมาก
ตลาดสายสาม
ใช่ใช่ใช่สาม
ใช่เหรอ
ใช่
สายสอง
ใช่สอง
เอ อใส่สงอะแล้วไปกินข้าวอะไรมาคะวันเนี้ย
ไม่มีข้าวค่ะ
อ๋อใช่เหรอ
อืมใช่
กินข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไก่ทอดค่ะพันนี่เหลือกลับมาค่ะ
เหนียวกลับมาค่ะ
ใช่เหรอไหนมามาดูพุงใหม่ดิ โอ้โห ใหญ่มากค่ะ
เจ็ดบวกหกได้ไหม เจ็ดหกนี่นะต่อจากเจ็ดแล้วแปด
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบ
ชื่ออะไรคะ
สีข้าวเหนียวค่ะ
สองสิบสามสิบสามสิบสาม
ชื่ออะไรคะ
ติทุนีกับเพนดี้ค่ะ
อ๋อข้าวเหนียวกับแคนดี้นะคะ วันนี้อาบน้ำยังคะ
อาบน้ำได้แล้วค่ะ
ใช่หรอ
ใช่
โอเค อาบก็อาบแล้ว บ๊ายบายยัง บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย